ค่ะ
ปกติหนึ่งขวดจะอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบเก้า ค่ะ ถ้าสองขวดนี้จะตกอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบแปด
เจ็ด
บาท
ใช่
แล้ววันนี้
แต่วันนี้ สองร้อยสี่สิบบาทได้ไปสองขวดเลย
สองขวดเลยค่ะ
โอ้ เฮ้ยใครใครว่างเพื่อนๆกดสั่งให้ชุดหนึ่ง
ฮะ
เฮ้ยแต่ที่บ้านต้องใช้จริงๆ
ต้องใช้นะ
ที่บ้านต้องใช้จริงๆใครที่เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวที่บ้านมีสามีเลี้ยงนกด้วย
เออ
โอ
มันก็จะมีกลิ่น้ด้วย
ครับ
นี่ฉีดนกได้ไหมฮะ
เออ
เออเอ้ย
เออฉีดตามผ้า
ฉีดตามผ้าค่ะ
เออฉีดผ้าดิ
ตามอะไรอย่างนี้เออ
เออโอ้โห
อันนี้ดีจริงๆนะ
อ่า
นะครับ
อุ้ยชอบอ่ะเฮ้ยราคาดีมากจริงๆเพราะบ้านผู้ใช้อยู่เหมือนกัน แต่ว่าราคาจะสูงกว่านี้อ่ะ สองขวดสองร้อยสี่สิบหนึ่งขวดหนึ่งร้อยยี่สิบถูกม
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
าก อุ้ย
เออ
แนะนำสำหรับท่านไหนที่ยังไม่เคยใช้น้ำหอมฉีดผ้ารีเล็กซ์
ตายละ
นะคะ นะคะเพราะกลิ่นเขาจะต่างกัน
อ๋อ ครับผมนะครับ
กลิ่นเขาจะต่างกัน
เออ
อุ้ย ดีเลยอ่ะ
ตกขวดละร้อยยี่
คุณแจ็คคุณแจ็คกลับแล้วคุณแจ็คอ่า
เอาบ๊ายบายค่ะคุณแจ็คสวัสดีค่ะอุ้ยแจ็ค
บ๊ายบายค่ะ
แจ็คแป๊บโฮฮะขอบคุณมากน้องรัก
เสื้อตัวละแสนจะบ้าตายแจ็คเอ้ย
เออ
คุณพระคุณเจ้าสนุกสนานมากเมื่อกี้นั่งดูอยู่
น้องฝากไว้ให้พี่ผู้ด้วยนะ
ตกขวดละร้อยยี่
ใช่ค่ะ
เออ
ถูกมากจะบอกว่าบ้านไหนนะเลี้ยงสัตว์มีเด็กเล็กนะ
โอ้โหน้องรักขอบคุณมาก
แล้วก็มีกลิ่นอาหารนะไม่ต้องเฉพาะที่บ้านนะคนทำธุรกิจอ่ะ
ถ่ายคลิป ถ่ายคลิปไปหน่อยได้ไหมถ่ายคลิปแล้วส่งให้หน่อยได้ไหม
อ่า
เออ
ตกตกสเปรย์ละแปดสตางค์เอง
เออ
แปดสตางค์
เออ
โอ้ยปึ๊
ใช่
นะครับตอนหนึ่งฟุตนะ
ดละแปดสตางค์จริงคนทำร้านเสริมสวยนะคนทำธุรกิจอะไรที่ลูกค้าต้องเข้ามาหาเยอะๆมันมีกลิ่นเหม็นไม่ได้นะ
เออ ครับ เออหอมนะนะครับ
มันจะต้องมีกลิ่นหอมมากๆเลย
เขาบอกว่าได้หนึ่งพันห้าร้อยครั้ง
อ่ะฉีดเลยจ้ะ
อ๋อมีสีดำด้วยเหรอไม่นึกว่ามีแต่สีขาว
เอาสองขวดพักก่อนเฮ้ยเดี๋ยวไลฟ์ของพี่ชมพู่
อ่า
เออ
เอาเสื้อตัวนี้มาขายดีกว่า
อ่
เนี่ย
ตั้งสักแสน
า
เท่าไหร่แสน
หนึ่ง
นี
หนึ่งถ่อดตรงนี้เลย
เนี่ย นี่ตอนแรกคิดในใจอยู่นะแจ็คเอ้ยแจ็คมันขายแสนหนึ่งเฮ้ยเราจะเอาอะไรขายสงสัยต้องถอดเสื้อชุดนอนแล้วล่ะ เอ
หอมเลยเหรอ
อ ใส่ชุดนี้แล้วหอมเลย
กดได้เลยนะครับพี่ขวดใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับขวดละสองร้อยเจ็ดสิบมิลลิลิตร
เออ
ลองอีกกลิ่นไหมลองอีกกลิ่นไหมคะ
ลองอีกกลิ่นแล้วกลิ่นไม่ฉุนนะปกติเวลาฉีดอาจจะฉุนเกินไปแต่เนี้ยกำลังแบบสบายๆเหมาะ
นี่นี่นี่อะไรอ่ะ
ได้เลย
กับชื่อ relax เขานะ
เออ
มันดมแล้วมัน relax จริงๆนะ
เออใช่ใช่ใช่
อ่า
เออ
เออนะฮะเอออ่า
จึ๊บจึ๊บอ่ะเดี๋ยวลองอีกที่หนึ่ง
อ่า
ไม่ใช่ใช่น้ำยารีดผ้าอะไรไปเนี่ยคนดู
สองร้อยสี่สิบ
ใช่ครับ
แจ็คเออไม่ใช่เออจุ๊บจิ๊บอันนี้อีกกลิ่นหนึ่ง
แจ็คเดอะจิ๊บอ่า โอ้โหเป็นดมตรงอื่นได้ไหมฮะ
สองร้อยสี่สิบมีปลายทาง
ใช่ค่ะ
วิอันนี้ก็หอมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วโอ้โห
แล้วแล้ว
เฮ้ยนี่หอมนะนี่หอมนะ
วิอันนี้หอมอันนี้ชมพู่ชอบกลิ่นนี้ชมพู่ชอบกลิ่นนี้
หอมไหมนี่หอมไหมชอบไหม
นะครับอันนี้เป็นกลิ่นอะไรฮะ
อ่า
ก็ดีไปก่อน
ให้พิโอนี่ค่ะ
อ๋อ
ให้พี่ชมพู่ลองแบบเอ่ออธิบายกลิ่นไหมว่าอันนี้เป็นกลิ่นประมาณไหนอะคะ
มันจะแบบ ผู้จะบอกว่าอันนี้อันนี้ไม่ได้ทะลึ่งนะเพราะว่าฉีดไม่ให้ซ้ำที่กันนะคะ
อืม
อันนี้กลิ่นเหมือนดอกไม้ดอกไม้
อ่าค่ะ
กลิ่นจะออกหวานหวานละมุนละมุนนี่กำลังนึกถึงว่าตู้เสื้อผ้าบ้านใครมีกลิ่นอับบางทีเปิดไปก็ฉีดได้เหมือนกันนะ
อ๋อ เออใช่
กลิ่นแบบตามถุงเท้ากลิ่นตามอะไรเงี้ยที่มันมีกลิ่นอับในห้องอ่ะสามารถใช้ได้เหมือนกันทุกคนอยากให้กดเลย
เออ เออไม่ว่า ร้านร้านค้าหรือว่าร้านอะไรต่างๆนะครับร้าน
ค่ะ
จริง
ทำลงทำเล็บหรือว่าอะไรก็แต่นะถ้ามีกลิ่นที่มันหอมสด่ชื่นแบบนี้นะก็ถือว่าดีเลยนะครับ
ใช
หรือว่าในห้องนอน
ร้านร้านฉีดผ้าใช่
เออ
ล้างฉีดผ้าด้วย
ร้านร้านซักผ้าอบผ้าอย่างเงี้ยค่ะ
เออร้านซักอบรีดอ่ะบางทีเสื้อผ้าไปส่งลูกค้ามันก็ต้องหอมนะ
เออ
แล้วก็ด้วยขวดที่เขาเป็นแบบนี้ค่ะเขาสามารถที่จะแบ่งเป็นขวดเล็กๆใส่ขวดเล็ก
อ่ะเหรอ
แต่ก็เป็นเหมือนแบบ
ๆใช่
พกติดตัว
พกติดตัวได้ด้วย
ไปเข้าห้องนงเข้าห้องน้ำเนาะ
เออ
ได้เลย
สะดวกสะดวกเออ
เวลาผู้หญิงเข้าห้องน้ำนะมันจะมีใครเข้าต่อเราเนาะเราพกขวดเล็กไปแล้วก็ไปตึ๊ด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 พอออกมาทุกคนก็อ่า
เออเป็นไง เออ เออ
คนนี้ขี้หอมจังเลย
กลิ่นดี
ไม่เพราะบางทีใช้น้ำหอมมันเปลือง
เฮ้ย แต่มันมีผลนะมีผล
เปลืองมาก
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่
เขาจะหอมจริงๆนะวันนี้ราคาดีราคาโปรครับสองขวดเหลือเพียงแค่สองร้อยสี่สิบบาท
อันนี้ขวดแบ่ง
แบ่งแบ่งไว้เป็นขวดเล็กเวลาพกติดตัวไปได้
ใช่
พูดถึงราคาดีขนาดนี้นะราคาดีขนาดนี้นะพกไว้ในทุกที่ของบ้านได้เลยนะ
ครับผม
ห้องครัวห้องน้ำห้องนอนถึงเวลาก็ฉีดแล้วก็เข้าไป
ใช่ เออนะครับส่งได้เลยนะครับสั่งได้เลย
เออ
เหลือเวลาอีกยี่สิบวินาทีจ้ะพี่
ค่ะ
ยี่สิบวิสุดท้าย
กดได้เลยนะคะ
กดเลยกดเลยแต่แต่
เฮ้ย เออบอกเอาสั้น
โอ้กำลังสนุกเลยกำลังกระตุกปากเลย
เออขอบคุณฮะขอบคุณครับไหลอยู่ด้วยกันในค่ำคืน
สนุกมาก
ๆเขานั่งนานแล้วบอกให้ไม่มีอะไรเป่า
นี้
อ๋อให้ขึ้นมาร่วมสนุกนี่ระวังมันฟุ้งมากเลยลูกเอ้ย
เออไอ้ไอ้ฉีดชุดได้ไหมฉีดเออ
ฉีดเอ้ยไหนหนูอีหนูมานี่สิลูก
ยืดตัวเลยยืดตัวเลย
อีหนูมานี่เออเป็นคนเปรี้ยวใช่ไหมเรา
เฮ้ย
ไม่ใช่แต่งตัวเปรี้ยวเวลาไปไหนใครก็ชมเออ
แต่งตัวเปรี้ยว
ฉีดชุดได้เลยฉีด
แม่
ฉีดชุดได้
ชุดได้เลย
ดูตัวด้วยตัวมันเริ่ม
เลย อ่ะ
ไม่ได้
หันหลังหันหลังหันหลัง
หอมไหม
เฮ้ย เอ้าคนเป็นนักเต้นคนที่เสื้อผ้าแบบว่าเหงื่อออกเยอะๆระหว่างวันมันก็ช่วยได้นะ
ทีละคนเลยทีละคนอ่า
เฮ้ยคนละกลิ่นดิพี่คนละกลิ่นดิ
ออกคนละกลิ่นเนาะ
อ่าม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 า
เอาคนละกลิ่นเลย จะได้แบบไม่เบื่อ
เอออันนี้อันนี้อันนี้
เอาหมอแคนมาด้วยหมอแคนมาเออฉีดหมอแคนด้วยไม่ต้องเต้น
ไม่ต้องเป็น
ดนตรีมันอยู่ในหัวใจ
เดี๋ยวเขายังไม่ได้เป่าเลย
เฮ้ยถ้ามีอย่างนี้ก็ไม่ยากจนนะสิ
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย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  เฮ้ย
ดีอย่างนี้เลยนะ
มีอันนี้ก็ไม่ยากจน
ไม่ยากจนเพราะว่า
ไม่ขาดแคลนเฮ้ย
มามาฉีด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 
เป่าอีกทีได้ไหมเมื่อกี้ท่าท่าอุ้ย
เออ
เอวเอว
เฮ้ยเฮ้ย
โทษนะ ยิ่งมีคนแซวมุกไม้มงคลกับแจ๊ดอยู่ พอมากระเด้งไม้มงคลอย่างนี้เดี๋ยวก็เป็นปัญใหญ่เลยอาหันหลังคุณหันหลัง
เออ คุณป้าคุณป้าอะไรฮะ
เฮ้ย ช่วยได้ปกติฉีดฟุดฟุดติดกันอย่างนี้มันจะฉุนมากนะแต่อันนี้กำลังดีเลยอ่ะห้องนี้กลายเป็นบรรยากาศโรงแรมไปเลยอ่ะ
เออ เออนี่ เออนี่ทีมงานกระเป๋าแขนก็หอมสดชื่นไปด้วยเออ
จริง
สิบวิสุดท้ายสิบ
เอออุ้ยนี่ อ๋ออ๋อ
เก้า
กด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 ค่ะกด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 
สี่
กด
สามสองหนึ่ง
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ฝากแบรนด์หน่อย
ฝากแบรนด์รีเล็กน้ำหอมฉีดผ้าด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านไหนเนี่ยอยากหอมสดชื่นนะคะ ตลอดเวลาเสื้อผ้าหอมไม่ไม่เหม็นอับนะ แล้วก็ตู้เสื้อผ้าไม่เหม็นอับ ออกไปไหนก็มีแต่คนเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ
ทัก
ทักชื่นชมนะคะก็ฝากแบรนด์น้ำหอมฉีดผ้ารีเล็กซ์ด้วยนะคะ
ชื่นชม ชื่นใจ
วันนี้ราคาพิเศษจริง ๆ ค่ะ
ครับกดในตะกร้าได้เลยนะครับขอบคุณครับ
ดีเล ย ฉีดไปเลยล่าสุดฉีดไปตลาดแม่ค้ายังทัก
โอ้ทักว่าหอมมาก
น้ำเต้าหู้หรือปลาต้องโกคะ
เออ
เราฉีดจากมาดู
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ นี่เขาสะกิด
ไปสุดไปสุด
เขาสะกิด
พี่พี่จำวันนี้ไปเล่นไลฟ์หน้าทีนะนี่ไปตลาดแม่ค้าก็ทัก
พี่เดี๋ยวหนูจะเข้าไปกดตะกร้าพี่ด้วยนะเพราะบ้านหนูใช้จริงๆแล้วคุณผู้ชมชอบกลิ่นมากค้างตะกร้าไว้ก่อนใช่ไหมอ่ะ
โอ้ โอ้ขอบคุณค่ะ น่ารักมากขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวจะตาม
ขอบคุณนะ
ค้างตะกร้า
เข้าไปกด
ครับ
ไว้ก่อนนะคะ
เดี๋ยวจะตามไปกดหอมมาก
จ้าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ครับ
ค่ะ
จริงๆทุกคน
ฝากฝากไปเลยค่ะ
ติดตะกร้าไว้ให้นะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ได้เลยค่ะ
นี่มาชุดนอนนี่ไม่ได้รีบไปนอนนะ
มาชุดนอนไม่ได้รีบไปนอน
อ่าแล้วเดี๋ยวอยู่ด้วยกันยาวๆนะพี่พูดนะ
อยู่ก่อนสนุกอยากมาตั้งหลายวันแล้วเห็นโอ้โหเมื่อวานพี่กันนอนหน้าไลฟ์เลยหนูเห็น
ใช่จ้ะ
สุดยอดมากๆพี่เอ๋ยอยากมาให้กำลังใจเพราะว่าพี่ชายที่น่ารักของน้อง
เนี่ย
นี่โอ้โห
วันนี้ต้องให้พี่ผู้ช่วยแล้วเพราะว่าแบตเริ่มหมดแบต
ต้องให้แกนั่งก่อน
ได้เลย
เริ่มหมด
นั่งก่อนพี่นั่งก่อน
ครับ
ได้เลย
นี่ลากยาวเลยนะคนเดียวเลยตั้งแต่เมื่อวานน่ะ
ใช่ดิ แล้วก็พูดก็เห็นยอดขึ้นนี่เมื่อกี้มาตอนเย็นตั้งแต่ยังไม่ถึงสิบเลยนะจนถึงสิบอ่ะตอนแจ็คแป๊บโฮอ่ะคิดในใจเลย
เออ
อะไรอ่ะ
เออ
คนสั่งนี่คิดอะไรอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวพวกเรามาอีกหลายคนเดี๋ยวจันเบียร์ก็มานาเอ๊ะ
มันยังไงกัน อาจารย์เบียร์
เดี๋ยวมีอาจารย์เบียร์
กำลังมาโอ้ยมาอีกหลายคน
หุย นี่เป็นแฟนคลับกระโถนเขา
อีกเป็นอ่า
ชอบเวลาดูก็เห็นกระโถนเขาไงเราก็ชอบกระโถนเขา
อ๋อกระโถนไอเรานึกว่ากระโถนนะเอ๊ะตกใจนะเอ๊ะเป็นกระโถนเมื่อไหร่เหรอจันเบียร์
อาจารย์เบียร์เฮ้ยพี่เอกก็มาปะ
ไหนมานี่เดี๋ยวพี่พี่ขอบคุณ
เอ๊ะก็มาเบียร์มาสามทุ่ม
โอ้ยหน้ากากอีกาดำ
อันนี้มีอะไรมา
นี่ตอนนั้นเราหน้ากากเกอิชานะคู่กับหน้ากากอีกาดำนะซีซั่นแรกอ่ะเออ
มาอะไร เหรอ นี่เดี๋ยวไล่มาเยอะมาเยอะ
ได้เลย
มาอีกมาอีกหลายคน
นี่ของพี่โป้ฮะ
ใช่แล้วค่ะ
เอามา
พี่การมา
วันนี้ทุกคนต้องมาเลย
ตัวนี้ชื่อว่า Good Night นะคะอยากให้ทุกคน Sweet Dream แล้วก็ happy กับการอยู่บนเตียงในห้องนอนของคุณค่ะ
ว้า
จะบอกว่าผู้เริ่มต้นเพราะอะไรรู้ว่าเป็นคนที่หลังๆขี้กังวลแล้วคิดเยอะโปรเจกต์ในหัวมันเยอะพี่กันเป็นป่ะ
ว เหรอ อ่าเป็น
เวลาเราจะนอนอ่ะเราต้องการให้ได้แปดชั่วโมงอย่างที่เขาบอกกันแหละแต่พอในหัวมันคิดว่าเอ้ยเดี๋ยววันนี้เราต้องทำโปรเจกต์นี้เดี๋ยววันนี้
นอนไม่หลับ ใช่
มันวนวนวนแล้วมันก็กังวล
เครื่องติด นอนไม่หลับ
เป็นทุกคนน่ะ
ทีนี้ ไม่ถึงก็ได้ประมาณสี่ชั่วโมงตื่นมางงเลยทีนี้ มีช่วงหนึ่งพูดจำสคริปต์ไม่ค่อยได้เลยเวลาไปอ่านรายการหัวนะเห็นสคริปต์เป็นอีกอย่างแต่ปากอ่ะมันพูดไปอีกอย่างหนึ่ง
โอ้
เกี่ยวนอนไม่อิ่มไหม
เกี่ยวเพราะมันมีผลเหมือนกัน
มีผลต้องมีผลเลยนอนน้อยเนี่ยเบลอ
แล้วหลังๆใช่เบอร์เบอร์เบอร์โทรอะไรคะ
ไม่ใช่
ไม่คนละเบอร์
อ๋อคนละเบอร์
เบอร์แบบมึนหัว
มืนจริงๆแล้วทีนี้มันกลายเป็นส่งผลต่อความวิตกกังวลหนูหนูกลายเป็นคนแบบกินกินกอฟอแล้วใจสั่นง่ายอ่ะแล้วมีเวลา
อ่า
ไม่ถนัด
มีอะไรแบบตกใจหรือกังวลมันจะแบบเฮ้ยเหวอง่ายไอตัวนี้นะมันไม่ได้ช่วยให้คุณแบบว่าอย่างนี้อย่างเดียวนะมันทำให้คุณสงบลงนิ่งลงเบาลงใจเย็นลงเหมือนแบบทำให้ช่วยแบบ
โอเคโอเค
ผ่อนคลาย
อ่าเอาเป็นว่าแบบ
เออ
good night
อ๋อข้อมูลอยู่ในตะกร้านะคะ
อ่า ไปเถอะ พี่ผู้ราคาเท่ๆหน่อยเท่ๆหน่อย
โอเคไม่อยากพูดเยอะบอกราคาดีกว่าปกติที่เราเปิดตัวมาอยู่ที่เกือบ หนึ่งพัน บาท เก้าร้อยกว่าบาทเพราะของเราเป็นนำเข้าด้วยนะคะทีนี้วันนี้ให้หนึ่งกล่องสองเก้าเก้าใช่ไหมแล้วถ้าให้เป็นสองกล่องก็คือห้าห้าห้า
เออ อ่า อ่า
วันนี้ลดฮวบเลยปกติที่ทำโปรของผู้ที่ไม่มาอะไรพี่กันอะ
เฮ้ยคุ้ม
จ้ะ
อยู่ที่สี่ร้อยกว่าบาทเกือบห้าร้อย
ว่ะ
โอ
ครับ
วันนี้ล้ดเหลือสองเก้าเก้าไปเลย
ใช่
อยากอยากให้ทุกคนได้ลอง
เฮ้ย
จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าตอนนี้เหลือสอง
ปกติผมมาเทสทุกแบรนด์เลย
เฮ้ยอยากให้ลอง
ร้อยเก้าสิบเก้า
อันนี้ยังไม่กล้าเพราะเดี๋ยวไลฟ์นาน
อันนี้คือพี่ผู้เนี่ยเขากินเอง
ใช่
อืม
นะเขาผ่านการกระบวนการทดลองของเขามาแล้วล่ะ
อืม
วันนี้ ตัวสรรพคุณและข้อมูล
ดูในตะกร้า
ท่านไปกดดูในตะกร้าได้เลย
เออไม่อยากพูดเยอะ
นะแล้วพี่ผู้อ่ะเขามาเองระดับพี่ผู้อ่ะ
อืม
แหมเขาใช้เองนี่ต้องเฟี้ยวนะ
จะบอกว่ามีมาหลายปีแล้วนะแล้ววันนี้ที่มาอันนี้คือเวอร์ชันล่าสุดของตัว
อ๋อ
Good Night เวอร์ชันล่าสุด
วันหนึ่งกี่เม็ดพี่ผู้
สอง
ก่อนนอน
ตอนก่อนนอน
ใช่แต่จริงๆถ้าตอนกลางวันเด็กนักเรียนอ่ะบางทีไม่ค่อยมีสมาธิแบบ alert สมองสติไม่ค่อยดีอ่ะกินตอนกลาง
อืม
อืม
วันก็ได้มันไม่ได้ช่วยให้ แต่มันช่วยให้แบบ
อ๋อ
ผ่อนคลายผ่อนค
ผ่อนคลา
อ๋อเห
ลาย
ย
รอ
นึกออกไหม
เหมือนเหมือนลูกผมกินได้เลยให้มันเบาลง
ถูกต้อง
อุ้ย
ให้มันไม่แบบอุ้ยกระตูอะไรไม่เกินไป
กี่นาทีกี่นาทีกี่นาทีเริ่มเริ่มรู้สึก
เออจริงๆมันทำให้เรานิ่งแล้วอยากผ่อนคลายตอนนั้นก็ได้เลยสมมติก่อนนอนถ้าทานปุ๊บเราเราเบรกโทรศัพท์
โอ้เหรออ๋อเหรอ สิบนาทีสิบห้านาทีเอาละ
อะไรเงี้ยวางไว้ก็
อยากผ่อนคลายเลยไหม
ไม่เป็นไรฮะผมผมอยู่กับพี่อีกนานวันเนี้ย
เลยใจเย็น
อ๋อ
เฮ้ยถ้างั้น
ผมลองทุกแบรนด์ยกเว้นอันนี้เอาไว้ก่อน
ไม่ต้องใช้ตัวนี้ก็ได้อยากผ่อนคลายเหรอเบน
อยาก
เอ
เฮ้ย้
ย
พี่ผู้
เบน นี่พี่เอง
พี่หันกล้องหนีแป๊บนึง
สอง
เฮ้
เอ้ยสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้าถ้าเกิดว่าสองกล่องนะคะห้าห้าห้าจะบอกว่าเป็นราคาที่ให้ในไลฟ์ของพี่กันโดยเฉพาะนี่ราคาดีที่สุดเลย
ตอนนี้นะครับ กล่องหนึ่งกี่เม็ดพี่
กล่องละยี่สิบเม็ดครับผม
สองกล่องห้าห้าห้าเองอ่ะ
กี่วันน่ะ
สองเออก็ถ้ากินวันละสองอะใช่
อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์กว่า
ก็ก็อยากให้เอาโปรสองกล่องไปเพราะว่าจริงๆมันไม่ต้องทุกวัน
เฮ้ยสองกล่องเท่าไหร่
สองกล่องห้าห้าห้า
เฮ้ยโอ้โห
ถูกลงไปอีกจะบอกว่ามันมันไม่ต้องทุกวันนะวันไหนที่คุณรู้สึกว่าอยากค่อยทาน
สองสองกล่องเท่าไหร่
ก็ได้สองกล่องถามแล้วถามอีก
ฮ่าฮ่าฮ่าเขาบอกไปแล้วไง
ห้าห้าห้า
ไม่ได้ยินนะเมื่อกี้
ไอ้นี่
นี่มันกินเข้าไปแล้วป่ะเนี่ย
ฮ่าฮ่าฮ่า
ไม่ยังเอ้ย
มันกินยัง
ขำอะไรตลกอะไร
สองกล่องห้าห้าห้านะคะอยากให้ลองจริงๆมีติดบ้านเอาไว้เถอะเพราะว่าตัวเนี้ยได้ทางบ้านของผู้นะคนขับรถก็แม่ก็ผู้ก็น้องชายก็
ห้าห้าห้า
เฮ้ยจริง
อ๋
แบ่งๆกัน
และ
อ
ทาน
ยุคนี้นะจะบอกให้โซเชียลมันอะไรเต็มไปหมดอ่ะ
บางทีเราเล่นเนี่ยดูไลฟ์พี่กันนะถึงเช้าอ่ะบางทีมันไม่ได้หลับไม่ได้นอนมันช้อปปิ้งสนุกใช่ป่ะของมันถูกอ่ะคนก็เอาแต่ของดีๆมาบางทีมันก็ฟุ้งไงมัน
ก่อนนอนอ่ะมันไม่ คุ้ม ใช่ อืม ใช่ ใช่
อ่า
อยากนอนแล้วแต่สมองมันยังคิดอยู่
ใช่ใช่ ใช่
ยังตื่น
เราก็ใ
ใช่
อยู่
ห้ช่วยไปอ่
อ่า
เออยังตื่นอยู่
า ถูกต้องถูกต้องผ่อนคลายจะได้รู้สึกสบายสบาย happy กับการ sleeping เออ
เอ่อเอ้ย happy ไม่เป็นสมุนไพรนะ
เออ
เออ
ถูกต้องถูกต้องไม่มีแบบอะไรหนัก
แต่
เออสมุนไพรชิว
เลยเป็นตัวที่แบบว่าออร์แกนิก
ตอนกลางวันกินได้นะ
ๆผิว
ใช่
ตอนกลางวันกินได้
ๆครับ
จริง
ใช่ป่ะที่แบบว่าเรากำลังแบบรู้สึกแบบเบลอเบลอเพลีย
ทำงานอยากมีแบบสมาธิทำงานให้มันดี
ตอนนี้มี
เฮ้ยพี่
ตอนนี้มีโค้ดส่วนลดนะคะ
มีโค้ด
เอาเหรอเหลือเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้เหลืออยู่ที่ สองร้อยห้าสิบสี่ บาท
โอ้โห
เฮ้ย
ๆลดลงมาอีกเหรอ
โอ้โห
จัดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ จากที่พี่ชมพู่ทำราคามาให้อยู่ที่ สองเก้าเก้า ตอนนี้ลดเหลือสองร้อยห้าสิบสี่
TikTok ช่วยเหลือสองห้าห้า ฮะ
ถูกลงเยอะมาก
สองร้อยห้าสิบสี่ TikTok ช่วยลงมาอีกทุกคนกดตะกร้า
อุ้ยขอบคุณค่ะมีคนบอกนักเรียนตีสอบได้ไหมได้ได้
จัดเล ย
โอ้จากเก้าร้อยเก้าสิบเก้าเหลือ
เลย
โอ้คุ้มว่ะ
สองร้อยห้าสิบสี่ TikTok ช่วย
ถือว่า